ていたはずなのに I love you 嫌われたくなくて言えなかった気持ち、今もこの胸の奥 I love you。
กราบสวัสดีทุกคนอยู่กับผม JTH Channel นะฮะ หรือเรียกสั้นๆว่าเจมก็ได้นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว Mod Hex นะฮะ ก็คือเหมือนเป็นนักบาสแต่ว่าจะเป็นหัวทีวีนะฮะ โอเค แล้วก็จะไปเริ่มกันเลย ก็ mod นี้เอ่อตัวสาวก็จะแปลกๆหน่อยนะฮะ ก็คือเขาจะมีแต่หน้านะฮะ แต่ว่าผลที่ตามมาคือคุณจะสามารถเล่นอย่างนี้ได้นะฮะ แต่อาจจะบั๊กหน่อยนะฮะ เพื่อสำหรับคนที่เอ่อภาพดำนะฮะ ก็แก้แล้วนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่ โอเค เราจะเล่นโหมด hard กันเลย
Three, two, one, go!
เพลงแรกก็จะเป็นเพลงปกติ แต่เพลงที่สองกับสามก็จะแปลกไปกว่าเดิมนะฮะ ไปดูกัน
Three, two, one, go!
Yeah. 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 Come on. And get down. Yeah. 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 Come on. And get down. Yeah. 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 Come on. And get down. Come on. And get down. Yeah. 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 Come on. And get down.
เพลงมันมากเลยนะฮะ ต่อไปเพลงสุดท้ายนะฮะ
Three, two, one, go!
ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว gameplay ของ mod Hex นะฮะ ก็เราก็จะไปวิธีการสอนลงกันเลย โอเค วิธีการโหลดก็คือให้กดไฟล์นี้ฮะ มันก็จะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ นี่ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม นะฮะ อันนี้สมมติว่าผมโหลดแล้วนะฮะ นี่ อันนี้นะฮะ แล้วก็ให้ทำการกดติดตั้งได้เลย กดติดตั้ง ถ้าใครที่มีแอปพลิเคชันอันนี้แล้ว แล้วมันขึ้นว่าคุณต้องการอัปเดตไหม ให้คุณไปลบอันเก่าก่อน แล้วก็มาติดตั้งอันนี้นะฮะ ไม่งั้นก็ไม่สามารถติดตั้ง mod อันนี้ได้นะฮะโอเค เราก็โหลดได้แล้วนะฮะ ดูกันว่าเล่นได้หรือไม่ เล่นได้นะฮะ ขอบอกไว้ก่อนว่าด่านที่สี่ ห้าจะบั๊กนะฮะ ถ้าด่านสามจะไม่บั๊กนะฮะ แล้วตรงหน้าเกมก็อาจจะบั๊กด้วยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันแบบ สามสิบสอง บิตนะฮะ นี่ตัวละครอาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ด่านที่สี่กับห้าตัวละครจะบั๊กกว่านี้นะฮะ ไปดูนะฮะนี่ตัวละครที่บาทวีที่สี่ ซึ่งอาจจะบั๊กหน่อยนะฮะ แต่ว่าเล่นได้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันเป็น mod อาร์ ที เอ็กซ์ นะฮะ นี่ฮะ อาจจะบั๊กหน่อยนะฮะ แล้วก็ด่านที่ห้า วีคห้าก็เป็นเหมือนกันนะฮะ คือตัวละครกับพื้นหลังก็จะไม่มีเลย แต่ด่านวีคที่หกเล่นได้ปกตินะฮะ นี่ ก็จะบั๊กนะฮะ แต่เพลงเล่นได้เหมือนปกตินะฮะ ตามนี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ บาย
ฉันจะไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป